เดือนน่ะเข้าไปกินเป็นเพื่อนนาเดียก่อน
ตั้งใจตำให้เด็กๆกินนะนี่
เตรียมแล้ว
ไม่เผ็ดแล้วลูกกินไม่ได้เหรอ
เอออ่ะผู้ใหญ่นั่งนะ
ตำข้าวปุ้น FC พี่น้อง
ปลาร้าเป็นตัวตัว
พอแล้วพอแล้ว
ฝีมือนะคะสาวมนนะคะตำโอ้เนี่ย
แซ่บหัว
ซิมเส้นหนึ่งกับหูจักว่าแซ่บ
ใจแม่พี
ซิมบ่หลาย
ซิมบ่หลายกับหูจักว่าแซ่บ
ได้อันเนี้ยย่าชิมได้
ค่ะ FC โอ้ยตำอนุบาล
ตำอนุบาลบ่
ยาชิก็ชิมตำอนุบาล
น้องตองน้องตองเอาคลิปเส้นอันนี้
มือเลย
เผ็ดคือเก่า
บ่เผ็ดเนาะ
อร่อยบ่เผ็ดบ่เผ็ด
กินได้กินได้
โอ้ยตำอนุบาลตำผู้ใหญ่ก็แซ่บ
โอ้พี่น้อง
เส้นเส้นเส้น
มาดูฝั่งนี้กันนะโอ้โหเสิร์ฟป้าแตนนะทุกคน
อืม
ไปซื้อไปให้ป้าแตนบัตร
โอ้
กินแล้วไม่หยุด
โซ่เลยโซ่เลย
โชว์เลยมัน
หอมห่วยห่วยมีคนแย่งกินปลาแดกคัก
แมน
ช้อนมาค่ะย่า
ช้อนพี่
กินข้าวกันไหม
โอ้โห
ช้อนอะไรไหมช้อนช้อน
สุดยอดสุดยอด
ฮะ
จะไปเยี่ยมย่าพา
เต็มแล้วบ่เต็มรถแล้วบ่
ข้างหลังสี่คนอ้าวน้องเอา
ใช่
มา
เอาหมักไหมก่อน
เอามาไม้ก่อนเอาอันนี้คือเขากันเลยสักหน่อยถ้าเดี๋ยวนั้นน้ำมันไม้นะเอาไป
มือบานบ่
เนี่ยค่ะผลไม้ไปฝากย่าพาโอ้
ผลไม้ขึ้นรถแล้วนะ
ได้บ่แอน
มาได้อยู่
บ่เป็นหยังดอก
ตักพี่นะ
บ่ได้
ตักมาเลย
ในสนามไปออกหกประตู
บ่เป็นหยังข่อย
ต้องบอกว่าไป
ว่าไม่คิดว่าไปนานเท่าไหร่ไหม
ดูเสียชัดกินข้าวโตโตซื้อ
โอ้ยมันยังไม่ได้กิน
มาแล้ว กลับมาแล้วจ้า
ไปมาแล้วไปไวมาไว
ไปไวมาไว
กลับมาแล้วพี่น้อง
กลับมากินส้มตำสาวมนยังทัน
เอานุติดภารกิจด่วน
ค่ะ โอ้ติดภารกิจช่วยลุง
ใช่ค่ะ
เพราะว่างานยังไม่เสร็จ
ติดภารกิจด่วนนะก็เลย
นี่
พวกเราก็เลยยังไม่ได้ไปนะ FC
มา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 เห็นลุงวางลุงจิมกิน
ใจให้
โทรศัพท์มันดำแตะ
มือมันดำ
กินไหมแม่ทิ้ง
มือมันดำมันก็เลยดำ
กินขนมจีนเมื่อกี้อยากเห็นเจ้ากิน
เนี่ยแย่ขอยามันเบิดก่อนให้เขากินอิ่มซะก่อน
กินน้ำกันหลายคนมันแซ่
เจ้ย
บ
กินแค่หมด
อย่าว่าจังสั่นเลยตั้งกล้องไว้ให้นั่งกินน้ำกันแล้ว
บ่
กินน้ำกันยังแซ่บ
กินแม่ฝีมือเจ้าน่ะ
กินแค่หมด
น้ำกัน
โอ้ยข้าวเหนียวร้อน
มามามา
ฝีมือเจ้าจะต้องกินเด้
กินกินกิน
โอ้โหโอ้
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบเอานี่แหละ คนนี้มาก็จะกินอร่อยนะทุกคน
ซัวซัว
คุณพันธุ์เร็วๆคุณพันธุ์ของแซ่บเจ้า
ของแซ่บของแซ่บ
มาแล้วของแซ่บ
มา
ก็เดินไปก็รีบเดินมาดิรู้เลยไปไหนหรอกกลับ
แซลมอนจะเอาสูตรมอเตอร์ไซค์มา แซ่บ
โอ้บอกผมจะบอกลาเป็นแม่ค้าขายของ
เห็นไหม
เราทำนี่
ข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้องดู
แห่งได้การเลยเลย
ร้อนเลยนะคะ
ขนาดรถตำ
ร้อนร้อนร้อนจริง
ไปมุกดาหารรอบนี้หิวมาเด้อปลาหมึกแห้ง
หิวมาก
ปลาหมึกแห้งมาน้ำโค้งอะแหม่
ผมแม่นซื้อกินเองมันก็บ่แซ่บ นี่
นี่นะครับผลงานพี่มนต์นะครับทุกคน
เอานี่ไงมะกอก
แซ่บถึงซวง
เออคือมีมะกอกอยู่ซะคือว่า
มันเหลืออยู่หน่วยเดียวมันสุกปานใด
มะกอกกำพร้า
จ้ะหนูไปค้นเหรอในกระตา เดี๋ยวหนูไปตลาด
ไปได้บ้างพี่แซ่บบ่
กำผ้าก็ยังเอามาใส่อยู่เนาะ
รายการ
แซ่บ
บ่บ่
อุ้ยเด็กหน่อยไหมแอลกินคือบ่มากินหลายๆเนาะ
เขาเห็นบ่อยเขาเห็นสีเขาไปเหรอ
ไปแล้ว
เขาเห็นอัน
เขาบอกว่ามันเผ็ดบ่
เขาเห็นอันนั้นหลาย
ซื้อท่านมากค่ะ
ว่าบ่เผ็ดปานใดได้ล่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องในคอมมี่นะคะ
ก็ดีอยู่
แซ่บๆนะคะ
เนาะบ่ได้รสชาติอะไรกันมันก็
นั่นลุงบอกยังเหงื่อแตกเลยไม่เผ็ดเลยอ่ะ
เผ็ดอยู่แต่ว่ามันแซ่บ
คอยกินข้ามเดียวก็จนบ่อยากหยุดนะคอยย่านได้ให้
เสียชัดจะพูดกินไปแต่แซ่บเสียชัด
แซ่บครับแซ่บ
อันนี้เสียชัดบ้าน จำปาดงนะครับ
เสียชัดบ้านจะปาดง
เหมือนจริงๆเลยนะ
เหมือนไหมเหมือนไหม
แฝดนะแฝดสาม
ฝาแฝด
ไหนหันมาหน่อยหันมาแน่
เออ
โอ้โหไหนไหนไหน
เลย
ฝาแฝดเลย
โอ้โห
ว่ารู้จักไหมเสียชัด
ไม่รู้
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ
ไหน อะอยู่ไหน
เปิดเบิ่งเด้อ
มาว่าเปิดให้เบิ่งหน่อยเสียชัด
เอาเปิดเสียชัดให้ดูหน่อยสิ
เหมือนฝาแฝดเลยแหละ จับผูกเสี่ยวเลย
เสียชัดสายเปย์
เอออีกหน่อย
แต่
เขาอยู่ไหน
คนกลาง
เสียชัดนี่ไม่เปย์ครับผม
เขาเจอเปย์
แล้วเสียวางเปไหมเนาะ
เปย์อยู่นอนเปย์
คนกลางนี่เด้
ว่าโอ้ยตาขโมย
เอาให้ใกล้ๆเอา นี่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 ให้คักเลย
ไปดูแบบไหนถึงเหมือนผมนะ
ฮะ
ไหน
เหมือนเลยเนาะคล้ายๆกันเลย
โอ้มา
โอ้เจอน้องชายเลยเนาะ
เหมือนเบาต่อย
เมืองเมือง
น้องชายเจอน้องชายแล้ว
เออเบาต่อยจริงๆด้วย
คือเจ้ามาละเจ้าลองยิ้มเบิ้ง
เบาต่อย
บอกเออเจ้ายิ้มแบบนี้เจ้ายิ้มแบบนี้เอ้ยนี่นี่โอ้พวกนี้ยิ้มยิ้มบอกเจ้ายิ้มให้แขวยิ้มเอ้ย
คืออีหลีเด้
บ้า
เออบ่คือแต่หัวล้านอะเจ้าเอาหัวล้าน
เอาหมวกออกมึงเด้อ
เออเอาผมคืนอีก
เอาคืนผมคืนโอ้ยแมนเลยนี่พี่น้องเลย
ชัดแจ๋ว
เออนี่แหละเจ้าเจ้าไว้
ตัง
ยิ้มกับแมนเดี๋ยวจะมือสิพาไปหาเราเด้อ
ไปหาเอเชียเลย
ฮะ
เอเชียแล้ว
เออแต่เรารวยอะไรได้ล่ะ
บอก
เจ้าหูบอเราเห็นยังรวย
บอก
เขาขายนอกกล้วย
โอ้
ขายนอกกล้วยบ่ขายข่อยขึ้นในนอกกล้วยหลายคือบ่ข่อยบ่ได้ขายสั่น
รวยได้ เอาเจ้าว่าโฆษณาขายเจ้าต้องโดดขึ้นรถหนารถพร้อม
บ่
จิ้มขายหน่อกล้วยแล้วรวยน่ะ
เออข่อยก็อยากขายข่อยมีหน่อกล้วยหลายอยู่
เจ้าอยากรวยบ่
แม่
เจ้าไปหนารถลุงพันธุ์
บ่แล้วกระโดดขึ้นเลยบ่
อ่าเอาบ่
ไปไปประดาข่อยสิเบิ่ง
แล้วก็โดดขึ้นรถว่ะ
บ่อย่าทำอย่างนี้นี่
กระโดดขึ้นรถ
เห็นมาถ่ายไหมย่าย่ามาถ่าย
อ่ะกระโดดขึ้นรถเอามาจังได๋
เอาไปถ่ายไปถ่ายข่อยก็อยากรวย
จะไปไหนบอกก็เรียกเลย ไปใส่
อ๋อเรียกคนขับมา
แม่เรียกเลยมาเคลียร์เลยบอกเอิ้นนะเอิ้นมา
อะไรจ๊ะ
มา
ค่ะ
มาเคลียร์กัน
มาเคลียร์กันหน่อย
ขับรถค่ะอยากรวยค่ะ
ต้องไปนั่งอยู่ในรถขับรถ
โอ้
อยากรวยค่ะลุงจิมแนะนำว่าถ้ามาจับรถลุงพันธุ์แล้วจะรวย
โอ้
ใจด้วยนะ
สาธุ
ไม่ให้ไปนะ
ขอให้โชคขอให้ลาบเด้อขอให้รวยขอให้รวยสาธุสาธุ
เจ้าบอกว่าจังสิเจ้าสิไปใส่บอกเรา
เอา
คอยบ่ให้ไป เจ้าสิไปใส่สีน้ำเจ้าสิไปใส่
พอแล้ว
เอาเขาใส่มันบ่ดัง
บ่
เออ
เอาลุงพันธุ์
เจ้าสิไปใส่
เจ้าสิไปใส่เจ้ากินข้าวละไป ไปกินข้าวไปคอยสิไปให้รถฮะ
บ่แม่ เจ้าสิไปใส่
เจ้าสิไปใส่
นัดไผไว้
นัดไผไว้
ระวังดี
สั่งได้ปานก๋วยเตี๋ยวเนาะเจ้า
ๆ
สำหรับคลิปนี้ก็ขำๆนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ